กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญห้าบาทสองปีพศนี้ครับท่านมาดูครับว่า จะเป็นปีพศอะไรมั่งจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน เพราะว่าทุกวันนี้ผมบอกตามตรงเลยครับท่านหายากมากเลยครับท่านถ้าใครบอกว่าหาเจอง่ายๆแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลยครับท่าน หากันแบบไหนครับนั่นจะหาเจอได้ง่ายๆแบบนั้นไม่ใช่ได้รับซื้อนะครับคือหาในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน บอกผมมาด้วย ผมจะได้ เอา เป็นเรื่องอย่างครับบอกตรงเรื่องอย่างที่จะหานะครับท่านพอกว่าผมจะหาเจอได้แต่ละเหรียญเล่นเอาหูอื้อเลยครับท่านบางวันเนี่ยไปซื้อของที่ ร้านค้านี่แหละครับท่านตังที่เขาทอนออกมาคือมีแต่รอสิบทั้งนั้นครับ รอเก้าไม่ค่อยมีเลยครับท่านแทบจะไม่มีเลยครับสามวันสี่วันเจอเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ย บางวันอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีครับบางครั้งอาทิตย์หนึ่งไปหาแรกหาเจอแล้วก็ไม่มีเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ เรามาดูครับเหรียญแรกครับเนี่ย เออเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนครับสำหรับเหรียญห้าบาทสองพศนี้ครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีเอ้ยสองสีตัวมันนั่นแหละครับท่านสองสีครับคิวเปอร์นิเกิล ผสมทองแดงนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับท่าน นี่ครับ คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับที่กลับมาให้ดูแล้วครับนี่ครับอยู่ตรงกลางนี้เห็นชัดเจนเลยครับสีทองเอ้ยทองแดงนะครับท่าน ลักษณะก็เหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าถึงเก้าเหลี่ยมไหม เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดชเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคงชัดเจ๋วขนาดไหนโอ้โห เหรียญนี้โคตรโคตรเท่เลยครับเหรียญนี้ครับบอกตามตรงว่าโอเคมากเลยครับสวยงามมากครับท่าน จากด้านล่างแล้วก็เบื้องหน้าพระองค์ท่านพระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังไล่ลงมานี่ครับเห็นชัดเจนครับตัวหนังสือก็ชัดเจนครับจะไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับตัวหนังสือครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงมั่งเหรียญนี้เป็นขอบเฟืองไงมั่งโอ้โหครับ ก็มีการสึกหรออยู่นะครับแต่น้อยมากครับท่านแต่โอเคอยู่นะครับเนี่ย สุดยอดจริงครับท่านเหรียญนี้ครับมีรอยบุรอยบี้อยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มี แต่ไม่ถึงกับเยอะแยะอะไรมากมายครับท่านบางเหรียญนี้ดูไม่ได้เลยครับเละเทะไปหมดผมไม่ได้ใช้ไปเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับเหรียญนี้ว่าเป็นปีพศเหรียญครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่านเหรียญนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย อันดับที่สิบเลยนะครับ ปีสองห้าสามหกเนี่ย ราคาสูงทีเดียวนะครับเนี่ย ปีสองห้าสามหกนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบอันดับสุดท้ายเลยครับเนี่ย ก็จะหาเจอได้เล่นเอาหูอื้อนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามต่ำลงมาอีกนิดนี่คือกระเบื้องครับมาดูกระเบื้องครับตรงนี้ครับที่หัวใบไม้ไม่มีรอยขีดอีกแล้วครับเหรียญนี้ราคาดีสองต่อเลยครับท่าน แล้วก็ห้าบาทไทยห้าบาทอะไรนะครับนี่ครับตรงนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับเนี่ยท่านจะได้เห็นว่ามีรอยขีดไหมที่หัวใบไม้ไม่มีครับ นี่ครับราคาดีสองต่อเลยนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีสองห้าสามหกนี้ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน ปีสองห้าสามหกเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ปีสองห้าสามหก จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่าน สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับท่านอุ้ย ติดอันดับ ที่สิบแล้วทำไม มันผลิตเยอะอย่างนี้ล่ะครับท่านเก้าล้านไม่ใช่เหรอแล้วคู่มืออันนึงมันก็ไม่เห็นเลยสิครับนี่คู่มืออีกอันนึงเนี่ย มาดูเหรียญที่สองแล้วกันนะครับท่าน เหรียญที่สองครับ นี่ครับผมจะเจาะมาครับท่านเหรียญที่สองนี่ครับโอเคครับ พลิกกลับมาดูด้านหลังครับว่าเหรียญที่สองเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน สำหรับเหรียญปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดเหรียญห้าบาทพระศรีเรียกพศนี้ครับท่าน นี่ครับ ปีสองห้าสามเจ็ดไหนเรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน สองห้าสามเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสน สี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีก็อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทเลยนะครับ สำหรับ ปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ยในระดับยูนซีเนี่ยหกสิบบาทเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้เมื่อกี้ผมบอกหรือเปล่าครับเนี่ย ยู เอ็น ซี แปดสิบบาทนะครับเนี่ย แปดสิบบาทครับ ยู เอ็น ซี ดูใหม่แล้วครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับสำหรับเหรียญปีสองห้าสามหกเนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเลยนะครับเนี่ย ส่วนเหรียญนี้ปีสองห้าสามเจ็ดนี่จำนวน ในระดับ ยู เอ็น ซี เลยครับตกอยู่ที่หกสิบบาทแล้วก็เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สิบเจ็ดเอ้ยสิบ สิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ